เนี่ยครับเมื่อก่อนคนด่าผมทั้งประเทศพยุงไหหลำลวงโลกผมก็เลยเอาหน้าผมมาถ่ายแบบเนี้ย ลวงโลกนะเนี่ย นี่ของจริงนะครับของจริงทั้งนั้นถ้าผมไม่ไปถึงขนาดนี้ผมก็พูดไม่ได้นะครับต่อไปครับ เนี่ยต้นในตำนาน ร้อยสิบล้านบาท หนึ่งร้อยสิบล้านบาทนะครับนี่ราคานี่ไม่มีใครตั้งเองนะมีคนประมูลให้ แต่ดันสุดท้ายตัดไม่ได้นะครับเพราะประชาชนตรงนั้นไม่ยอมเขาก็เลยถือเป็นสมบัติของชาติจนเดี๋ยวนี้ป้ายไปปักไว้นะครับมี code number มีอะไรหมดอันนี้ นี่พยุงเวียดนามนะครับ ทำไมผมต้องดูพยุงเวียดนาม เพราะว่าในตลาดจีนไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนคือพยุงเวียดนามและพยูงไหหลำสองตัวคู่กันเลย ราคาอยู่ที่สี่สิบห้า ถึงหกสิบล้านบาทสี่สิบห้าถึงหกสิบล้านบาทเนี่ยครับพยุงเวียดนาม คนที่ไปถึงแหล่งคนที่ไปศึกษาเจาะลึกขนาดนี้มีไม่กี่คนในประเทศไทยนะครับ ซึ่งสองคนนั้นก็อยู่ที่นี่ คนนี้กับคนนี้นะครับดรเจษฎาหงมู่ กับผมที่เข้าไปถึงขนาดนี้มีรูปจริงๆให้ดูเนี่ยมีข้อมูลจริงเจาะลึกมาให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นเรื่องจริงหมด นะครับอันนี้ก็เป็นโอโรริโบล่าต่อไปครับ เนี่ยครับผมอยากให้ดูราคา ราคาเนี่ย ผมท้าพิสูจน์นะ ใครมี Google ไปกดเลย คำว่าไหหนานฮวงหัวลี่ฮวงหัวลี่ price ก็ได้ราคาของไม้ฮวงหัวลี่ฮวงหัวลี่ products ฮวงหัวลี่ furniture ลองกดดู เว็บไทยไม่ต้องไปดูครับเว็บไทยมันอาจจะหลอกนะครับไอ้นี่เว็บต่างประเทศนะครับ Alibaba AliExpress เดี๋ยวกลับไปเมื่อกี้กลับไปเมื่อกี้ ดูไหมครับเนี่ยราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน ยู เอส นะครับไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หนึ่งหมื่นสี่พัน ยู เอส ตกเท่าไหร่ครับ เอาสามสิบสองคูณเข้าไป สี่แสนกว่าบาท เส้นเดียวนะครับสี่แสนกว่าบาท อ่าผมผมให้ดูนะครับเส้นนี้ไม่สวย เส้นนี้ไม่ค่อยสวยนะครับลายก็ดีแต่ว่าสีไม่ได้นะครับ ตัวนี้สามหมื่นห้านะครับ นี่ซื้อมาเอง คือผมซื้อไม่ไหวเป็นแสนนะ ยอม ยอมจริงๆถ้าเป็นแสนเนี่ยมันโถทำใจลำบาก แต่อันนี้เส้นละสามหมื่นห้าสองเส้นเจ็ดหมื่นนะครับ เนี่ยครับเอาของจริงให้ดูนะ เอาของจริงให้ดู โทษทีครับ เอาให้ดูของจริงครับอันนี้คือลายไม้จริงๆนะเดี๋ยวเวียนกันดูนะครับ ตัวนี้เจ็ดหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นแต่ลายก็สวยจริงถ้าใครเห็นนะครับลองดูใกล้ๆสวยจริงไม่มีตัวไหนสวยเท่านะครับอันนี้มันเป็นราคาในเมืองจีนของจริงๆที่เราไปดูผลิตภัณฑ์มาเลยเส้นนี้นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แต่ต่อราคาได้หนึ่งแสนบาทเพราะเท่าแก่หวังขายให้ ผมซื้อเมล็ดไปเยอะแล้วครับเท่าแก่หวังขอเถอะครับผมจะไปเป็นตัวอย่าง ไปเป็นตัวอย่างให้คนไทยได้เห็นของจริงๆนะครับของจริงๆอันนี้ลวดลายสวยสีได้นะครับมันจะแพงแบบนี้ แต่ที่เขาขายในเว็บเขาอาจจะไปกินกำไรนะอันนี้แสนหนึ่งอันนั้นสามแสนสี่แสน ครับผมขออนุญาตสัมผัส ได้ครับเดี๋ยวเวียนกันดูได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคงไม่หายแล้วครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ่ะต่อไปครับ นี่นะครับผมผมอยากให้เห็นตัวนี้เขาเรียกว่าหงมู่คลาส หงมู่คลาสหงมู่ในประเทศจีนนะครับไม้หงมู่คือไม้ที่มีเนื้อสีแดงและเป็นที่นิยมในตลาดจีนมีอยู่สามสิบแปดชนิด สามสิบแปดชนิดแต่ตัวที่นิยมจริงๆแล้วเราเอาเฉพาะต้นๆพอไอ้ข้างล่างเราเราไม่ดูนะฮะ รู้ไหมว่าข้างบนเนี่ย เดอร์บิเกียอันดับหนึ่งเลยนะครับ class one เนี่ย number one เลย Derbyia odorifera Chinese rosewood หรือฮวงหัวลี่นั่นเองอันที่สองก็คือ Derbyia tonkinensis ที่ผมไปดูเวียดนามมาฮะทำไมผมต้องไปดูก็มันแพงผมก็ต้องไปดูตลาดจีนเขามีความต้องการเราต้องปลูกนะฮะ อันแรกนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้าน ยู เอส นะครับ หนึ่งจุดห้า ล้าน ยู เอส ก็คือ สี่สิบห้า ล้านบาท อันที่สองราคาอยู่ที่ สอง ล้าน ยู เอส นะครับหรือ หกสิบ ล้านบาท อันที่สามราคา สามแสนห้า สามแสนห้า ยู เอส ตกประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านไม่แพงคูณห้าเข้าไป นะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ล้านคือตัวนี้แพงกว่าเยอะแพงกว่าเยอะสิบห้าล้านถึงหกสิบล้านบาทคนละเรื่อง อันที่สาม สี่ ห้ามาเนี่ยเรา เราไม่ผูก สาม สี่ ห้ามาเห็นไหมครับพยุงไทย Derbyia cochinchinensis หวงนักหวงหนานะครับแต่รู้ไหมว่าเท่าไหร่อันดับห้านะครับ Thai rosewood Siamese rosewood ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน ยู เอส ข้อราคามาเรียบร้อยแล้วที่จีนนะ เก้าหมื่นสามพัน ยู เอส ตกเท่าไหร่ครับสามล้านบาท ลูกบาศก์เมตรหนึ่งรู้ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า price per cubic meter ราคาต่อต่อลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์เมตรเท่าไหร่ถ้าใครคิดไม่ออกนะครับเต็มกระบะหลังรถคุณพูนเนี่ยเต็มกระบะหลังรถคุณพูนเอาแต่เฉพาะแก่นไม้นะเฉพาะแก่นไม้ เฉพาะแก่นไม้คุณรู้ไหมเท่าไหร่สามล้านคนไทยนี่ตาลุกเลยสามล้านโอ้โหลูกบาศก์เมตรละสามล้านจะปลูกกันล่ะแต่หารู้ไหม ตัวนี้แพงกว่าสิบห้าเท่า นะครับตัวที่เราปลูกกันอยู่เนี่ยพยุงไหหลำพยุงเวียดนามนี่คือราคาจริงนะครับ จากทางการนะครับไม่ใช่ว่าใครมาทำเอานะไม่ใช่นี่คือเรื่องจริงนะครับไอ้ต่อไปนี่ไม่ต้องไม่ต้องดูกันเลยเหนื่อยเปล่าคือถ้าเราจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ ใช้พื้นที่เท่ากัน ใช้เวลาเท่ากันแต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่าเราต้องทำ ต่อไปครับ เนี่ยครับทำไมคนจีนไม่ปลูก คำถามเนี่ยตั้งแต่แรกเลยผมโดนถล่มเยอะเลย ทำไมคนจีนไม่ปลูกคนจีนฉลาดจะตายคนจีนโอ้โห ในโลกนี้คนจีนฉลาดล้ำลึกผมบอกให้เลย คนจีนไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องคนจีนไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับคนจีนเขาเก่งเรื่องค้าขายก็จริงนะครับเรื่องอื่นแต่บางอย่างอาจจะเป็นเส้นผมบางภูเขา เส้นที่ผมวงกลมไว้เนี่ยนะครับเนี่ยประเทศจีนทั้งประเทศไอ้ตรงแดงๆนี่คือเกาะไหหลำเกาะไหหลำอยู่ใต้สุดนะครับ เกาะไหหลำอยู่ใต้สุด แล้วมันมีต้นกำเนิดของพยุงอยู่ตรงนี้พะยูงไหหลำแล้วพะยูงเวียดนามนะต้นกำเนิดอยู่ตรงข้ามกันเลย อยู่ตรงข้ามอันนี้ฝั่งเวียดนามนะอันนี้คือพะยูงเวียดนามมันจะอยู่ตรงข้ามกันด้านหน้าเดียวกันเลย แล้วประเทศจีนปลูกได้แค่ในวงแค่นี้นะครับวงแค่นี้ ในวงแค่นี้มันมีแค่สี่มณฑลที่ปลูกได้มีไหหลำ มี ยูนานบางส่วนด้านล่างนะครับ มีกวางซีมีกวางตุ้ง สรุปแล้วมีแค่สี่มณฑลปลูกได้แล้วปลูกได้เฉพาะค่อนด้านล่างไม่คือไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศแต่ส่วนใหญ่คุณดันไปปลูกยางพาราซะละนะครับคือรัฐบาลจีนมองอุตสาหกรรมเป็นหลักเขาไม่ได้มองเรื่องไม้เขามองเรื่องอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมหลักของเขาที่จะต้องพัฒนาประเทศของเขาก็คือยางพาราเพราะสามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ไปขายทั่วโลกได้ นะครับในเมื่อรัฐบาลจีนเขามองแบบนั้นเขาไม่ได้ส่งเสริมปลูกฮวงหัวลี่นั่นมันเป็นโอกาสเป็นโอกาสของประเทศไทย สิ่งที่เขาไม่มองเรามองนะครับต่อไปครับ เนี่ยครับธุรกิจไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศจีนครบวงจรนะฮะต่อไป ต่อไปครับ อ่าอันนี้นะครับอันนี้ดรเจษฎาหงมู่นะครับโอ้ไปลุยมาหมดแล้วครับ อันนี้ผมเองครับไปลุยตลาดเราไปดูก่อนนะครับก่อนจะปลูกถ้าคุณจะปลูกคุณจะทำการค้าคุณจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่เห็นตลาด อย่าทำเลยครับมันเสี่ยง แต่ถ้าอะไรก็แล้วแต่มีตลาดและแพงจริงรีบๆครับรีบๆทำเพราะโอกาสไม่รอใครนะฮะ สิ่งที่แพงที่สุดก็คือ เสียโอกาส คุณเสียโอกาสเนี่ยมันมันแพงกว่าทุกอย่างนะครับ เนี่ยครับลายไม้เราไปดูอ่ะเรื่อยๆครับผม เนี่ยครับไปดูมาหมดแล้วครับ นี่รูปของจริงทั้งหมดนะครับถ่ายมา เอามาให้ชมทั้งหมดเลยเดี๋ยวดรเจษฎานะครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูนะครับใสกว่าตัวจริงนะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ให้ทายครับราคาเท่าไหร่ ตัวนี้เขาเรียกว่าเก้าอี้ฮองเฮาสมัยโบราณในฮองเฮาจะนั่งเก้าอี้แบบนี้เท่านั้น ของจีนนะครับทำไมเขาต้องทำเส้นเล็กๆไม่เหมือนเฟอร์นิเจอร์ของเวียดนามไม่เหมือนเฟอร์นิเจอร์ของไทยไม้สักของไทยโอ้โหทำชิ้นใหญ่มาเลยนะครับเพราะว่าไม้มันแพงดูแต่ละอันนะครับ เอามาประกอบกันให้เป็นเก้าอี้ได้จะใช้เหล็กนะครับบางส่วนในการยึดเพราะมันมีแต่แต่ละแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นชิ้นสั้นๆชิ้นเล็กๆนะครับต้องมาประกอบกัน เฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ฮวงหัวลี่มันแพงที่สุดนะครับตัวนี้ราคา เก้าแสน บาท นะครับอันนี้ถามจากของจริงเลยนะ ที่เมืองไฮโคเลยต่อไปครับ เก้าอี้ชิ้นเดียว เก้าแสน นะครับถ้าซื้อเป็นชุดเนี่ยผมว่าอาการหนักนะครับซื้อเป็นชุดเนี่ยหนักเหมือนกันกว่าจะทานข้าวมาได้ครบครอบครัวเนี่ย หนักเลยเลยครับต่อไปต่อไป ตัวนี้เป็นลายนะครับลายต่างๆลายไม้ เนี่ยครับเนี่ยความสวยงามของเขา ผมถามว่าถ้าไม้ลายสวยๆขนาดเนี้ยไปถามเพื่อนฝรั่งนะฮะถ้าลายไม้สวยๆอย่างนี้เขาชอบไหมชอบครับ อเมริกาก็ชอบ ยุโรปก็ชอบ อินเดียก็ชอบ เราอย่ามองตลาดจีนพันสามร้อยล้านคนอย่างเดียวแค่พันสามร้อยล้านคนมันก็ใหญ่แล้วอะ ราคาแพงด้วยเราส่งตลาดแต่ถามว่าถ้ามันพลิกล็อกอะสมมติวันหนึ่งจีนหมั่นไส้จีนหมั่นไส้ไทยห้ามนำเข้าไม่เป็นไรครับผมขายออสเตรเลียได้ผมขายอเมริกาผมขายยุโรปได้ คำถามอย่างเดียวคือมันสวยไหมลายมันสวยตัวเนี้ยผมส่งได้ผมมีความมั่นใจในตัวเองผมปลูกแล้วในเมื่อต้นทุนอยู่ที่ผมต้นทุนมันถูกผมปลูกเองผมไม่ได้ซื้อไม้มาผมปลูกเองตัดได้ขายได้ส่งออกได้ทุกอย่างจบ ไอ้ตัวนี้ไม้ ไม้ตัวนี้ครับ ช่างช่างกันแบบนี้ขายกันแบบนี้ใช่ไหมแต่ช่างเขาเขาไม่ได้ช่างเป็นกิโลแล้วก็ช่างเป็น หนึ่งช่างสองช่างสามช่างอะไรเขาไม่รู้นะช่างหนึ่งก็ประมาณครึ่งกิโลขายแต่สรุปแล้วก็คือกิโลหนึ่งตกประมาณกิโลละหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท อันนี้เป็นช่างเองนะครับนี่แต่ช่างจีนช่างเองซื้อเองจ่ายเอง จ่ายเองนะครับ ถูกไหมครับ เนี่ยครับเฟอร์นิเจอร์ของจีนส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆขาก็เล็กอะไรก็เล็กหมดไม่ไม่เล็กเพราะอะไรครับเพราะมันแพง ไม้มันแพงไม่รู้จะไปซื้อตัวใหญ่มาจากไหนนะครับไม้ชิ้นใหญ่ไม่มีในในพิพิธภัณฑ์นะฮะพิพิธภัณฑ์พวกนี้แพงทั้งนั้นนี่ครับ เห็นไหมครับสังเกตดูชิ้นเล็กๆทั้งนั้นคนบางคนบอกไม้ปลูกแปดปีสิบปีมันจะไปขายได้ไง ทำไมจะขายไม่ได้เนี่ยครับไม้แปดปีสิบปีทั้งนั้นนี่ในโกดังแล้วนะอันนี้ในโรงงานเฟอร์นิเจอร์ทำไมมันจะขายไม่ได้เพราะว่าเขาทำเป็นชิ้นเล็กๆทั้งนั้นเลยของจีน อ่าส่วนประกอบของเก้าอี้โต๊ะทุกอย่างจะเป็นชิ้นเล็กๆทั้งหมดนะครับ เน้นลายเน้นโชว์ลายเน้นความเป็นฮวงหัวลี่มันแพงเพราะมันคือฮวงหัวลี่คนจีนทุกคนรู้จักฮวงหัวลี่นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ อันเนี้ยในพระราชวังวัดพระราชวังต้องห้ามนะครับเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นต้องทำจากไม้ฮวงหัวลี่ นี่มันดังมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงราชวงศ์หมิงมันไม่ใช่อยู่ๆมาก็ดังนะครับมันอยู่ในสายเลือดอยู่ในวัฒนธรรมของคนจีนเราไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเขามีความเชื่อขายอะไรก็แล้วแต่ ที่มันเข้ากับความเชื่อของเขาเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาเขาอยากได้อะไรเราก็ผลิตตัวนั้นไปส่งแค่นั้นเองมันเป็นหลักการที่ง่ายมาก นะครับ โอเคครับต่อไปต่อไปอันนี้ให้ดูนะครับบ้านสมัยปัจจุบันนี้ก็ใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ชุดฮองเต้นะชุดฮองเต้ชุดฮองเฮาในในพิพิธภัณฑ์ อันนี้ให้ดูนะครับไม้ฮวงหัวลี่ทั้งนั้นครับพิพิธภัณฑ์ร้านค้าราคาแพงๆเห็นไหมครับร้านค้าร้านนี้มีของไม่กี่ชิ้นแต่ถ้าไม่มีเงินทั้งสิบล้านเนี่ย ลำบากครับ ถ้าเงินไม่ถึงล้านเดินเข้าไปนี่ขี้เกียจถามถามแต่ละชิ้นก็โอ้โห หลักเกือบล้านเจ็ดแปดแสนห้าแสนที่ผมไปดูอะไรเนี่ย ไม่กล้าถามครับถามสองชิ้นแค่นั้นแหละถอย ไม่ไหวครับถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยโอ้โห เนี่ยครับไม้แต่ละชิ้นคือเขาเขาจริงจังมาก คนจีนเนี่ยจริงจังกับไม้ฮวงหัวลี่จริงจังมากแล้วนักธุรกิจที่ไปซื้อไม่ได้ซื้อไปใช้เองนะซื้อไปขายต่างมณฑล มาซื้อจากเกาะไหหลำแล้วไปขายต่างมณฑล นี่ครับแต่ละชิ้น ต่อครับดูความสวยงามของลายไม้นะครับลายไม้ครับยิ่งชัดยิ่งแพง เนี่ยครับทั้งนั้นเลย